มวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2559 เวลาประมาณ 12:45 น.คู่ที่ 1 พิกัดน้ำหนัก 112 ปอนด์ใครแพ้ตกรอบตี๋เล็ก ศ.วังไชยศรีมวยจังหวะเตะต่อยรูปร่างสูงยาวถนัดขวาฝีมือดีเตะซ้ายหน้าได้รวดเร็วและแม่นยำเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดันแทงดันเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยหลากหลายแต่ความหนักแรงของอาวุธมองว่าเป็นรองต้นต้นมีโอกาสโดนหมัดได้ จะแพ้เหนือเพชรกีลาสปอร์ตมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องหมัดออกได้รุนแรงเตะขาเจาะยางได้ดีอาวุธมวยหนักแรงทุกลูกต้นต้นมีโอกาสได้นับได้น็อกเข่าในพอได้ปล้ำรัดมัดตีสู้แข็งแกร่งแข็งแรงคล่องแคล่วว่องไวต้นต้นไปก่อนแน่ปลายปลายน่าจะเอาอยู่ คู่ที่ 2 พิกัดน้ำหนัก 112 ปอนด์ใครชนะเข้ารอบต่อไปกาก้าแป๊ะมีนบุรีมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องเตะขวาได้หนักแรงคล่องแคล่วว่องไวเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมวยดีสมองมวยดีแต่เสียเปรียบรูปร่าง จะชนะจงอางดำศิษย์หนุ่มน้อยมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงยาวกว่าเป็นมวยที่มีหมัดค่อนข้างแรงต่อยโดนเมื่อไหร่มีเสียวต้นต้นอันตรายเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดักแทงดักเสียบแต่ความแข็งแรงและการยืนระยะปลายปลายมองว่าเป็นรองโดนต่อโดนมีแผ่วให้เห็นได้